สวัสดีค่ะ พบกับ New Wave เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกวงการ พร้อมเจาะลึกข่าวอย่างตรงประเด็น ครบทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงค่ะสำหรับ New Wave เบรกนี้นะคะ จะขออัปเดตราคาน้ำมันในบ้านเราในวันนี้กันดีกว่า ว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ค่ะ มาต่อกันที่ราคาทองคำในบ้านเรานะคะ ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ที่ราคาบาทละเท่าไหร่กันค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ New Wave ในช่วงนี้ ติดตามการอัปเดตข่าวสารของ New Wave ได้ใหม่ในช่วงหน้า ช่วงนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ New Wave เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกวงการ พร้อมเจาะลึกข่าวอย่างตรงประเด็น ครบทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงค่ะสำหรับ New Wave Break นี้นะคะ ขออัปเดตข่าวสารของคอนเสิร์ตในบ้านเรากันบ้างดีกว่าค่ะ บริษัทดูคอนเสิร์ตนะคะ จัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งแรกค่ะ ของ 5 หนุ่มเจ้าชายหิมะ Double S501 นะคะ กับคอนเสิร์ต Double S501 นะคะ Asian Tour Personal in Bangkok คอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเขาในประเทศไทยค่ะ
บริษัทดูคอนเสิร์ต
สำหรับ 5 หนุ่มนะคะ วง Double S501 นะคะ ถือเป็นกลุ่มศิลปินเกาหลีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในแถบเอเชีย รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราไปดูว่าเขาจะมีแฟนคลับมากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลย
Double S501 ศิลปินบอยแบนด์ที่เกิดจากการรวมตัวกันมาแล้วค่ะ
ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับวงเจ้าชายหิมะอย่าง Double F501 แล้วก็เตรียมตัวนะคะไปให้กำลังใจพวกเขาได้ค่ะ และรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ พวกเขาจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศเฮติอีกด้วยค่ะ ยังเป็นการทำบุญและได้เป็นการชมคอนเสิร์ตนับว่าสนุกจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ New Wave ในช่วงนี้ ติดตามการอัปเดตข่าวสารของ New Wave ได้ใหม่ในช่วงหน้า ช่วงนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ New Wave เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกวงการ พร้อมเจาะลึกข่าวอย่างตรงประเด็น ครบทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงค่ะ Have a Good Dream นะคะ เปิดตัวรายการ The One ค่ะ รวมไทยใจเดียวกันอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
บริษัท Have a Good Dream จำกัด เปิดโปรเจกต์
หลังจากที่ทำความดีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูโฉมหน้าผู้เข้ารอบบนเวทีกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครกันบ้าง
หลังจากที่หม่อมราชวงศ์
สำหรับ TK Park นะคะ ถือเป็นต้นแบบของห้องสมุดมีชีวิต เพราะผสมผสานระหว่างหนังสือกับสื่อหลากหลาย เพื่อจูงใจให้คนทั่วไปและนักศึกษานะคะ รักการอ่านค่ะ
อุทยานแห่ง
โดยอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะ เปิดให้ใช้บริการค่ะ ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ ณ ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ New Wave ในช่วงนี้ ติดตามการอัปเดตข่าวสารของ New Wave ได้ใหม่ในช่วงหน้า ช่วงนี้สวัสดีค่ะ